สวัสดีค่ะ มีอ้อยจะมาชวนทำน้ำมะกอกฝรั่งดื่มเพื่อสุขภาพกันค่ะ ซึ่งมีวิธีทำที่ง่ายแถมอร่อยและมีประโยชน์อีกมากมาย เมื่อได้ดื่มจะรู้สึกสดชื่นคลายร้อนได้ดี ถ้าหากท่านผู้ชมชอบหรือสนใจไปดูวิธีและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้นำมะกอกฝรั่ง หนึ่งกิโลกรัม ปอกเปลือกและล้างน้ำให้สะอาด มีอ้อยจะใช้มีดปลายแหลมปอกเปลือกมะกอกฝรั่งแทนนะคะ มีอ้อยจะไม่ใช้ที่ปอกเปลือก เพราะว่าเวลาใช้ที่ไรรู้สึกจับลูกมะกอกฝรั่งไม่ถนัดลื่นมือตลอดเลย อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะใช้ที่ปอกเปลือกแทนมีดปลายแหลมก็แล้วแต่ถนัดเลยค่ะ หลังจากที่ปอกเปลือกจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีอ้อยจะนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ถ้ามะกอกฝรั่งลูกไหนมีแกนกลางที่อ่อนก็สามารถหั่นเป็นแว่นๆในลักษณะแบบนี้ได้เลยค่ะ ถ้าแกนกลางแข็งไม่สามารถหั่นได้ให้ใช้มีดเฉาะหรือสับลงตรงบริเวณเนื้อของมะกอกฝรั่งและให้งัดขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ ให้เฉาะเอาเฉพาะแต่เนื้อและส่วนแกนกลางของมะกอกฝรั่ง ในส่วนตรงนี้มีอ้อยจะไม่ใช้ค่ะ เพราะว่ามีลักษณะที่แข็งเวลานำไปปั่นอาจทำให้ใบมีดของเครื่องปั่นทำงานหนักและพังได้ง่ายขึ้น หลังจากที่มีอ้อยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักขึ้นใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ เพื่อเตรียมส่วนของเนื้อมะกอกฝรั่งนี้นำไปใส่เครื่องปั่น หลังจากที่เติมเนื้อมะกอกฝรั่งลงไปในเครื่องปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เติมน้ำสะอาดหนึ่งลิตร น้ำที่ใช้ควรเป็นน้ำสะอาดหรือน้ำต้มสุกที่หายร้อนแล้วนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วอาจทำให้ท้องเสียได้ ปั่นมะกอกฝรั่งกับน้ำให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันและละเอียด หลังจากนั้นให้นำไปกรอง มีอ้อยจะใช้ตะแกรงตาถี่เป็นตัวช่วยในการกรอง หรือจะใช้ผ้าขาวบางในการกรองก็ได้ค่ะ มีอ้อยจะใช้ไม้พายกดส่วนของเนื้อมะกอกฝรั่งที่ปั่น เพื่อให้น้ำมะกอกฝรั่งออกมาให้ได้มากที่สุด หลังจากนั้นมีอ้อยจะนำน้ำมะกอกฝรั่งไปกรอกใส่ในขวดโหลหรือภาชนะที่มีฝาปิด และปิดฝาให้สนิท และนำไปแช่ในตู้เย็นก็เก็บไว้ดื่มได้นานประมาณ สามถึงห้า วัน เมื่อไหร่ที่นำมาดื่ม มีอ้อยก็จะผสมกับน้ำผึ้ง ท่านผู้ชมไม่มีน้ำผึ้งหรือไม่ชอบน้ำผึ้ง หรือจะใส่น้ำเชื่อมแทนก็ได้ค่ะ และเติมด้วยน้ำมะกอกฝรั่งเพียงเล็กน้อย และคนให้เข้ากัน แต่ถ้าใครจะดื่มแบบไม่ใส่น้ำผึ้งหรือใส่น้ำเชื่อมก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเพิ่มน้ำผึ้งหรือน้ำเชื่อมก็จะเพิ่มความหวานอร่อยมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำแข็งและเติมเม็ดบ๊วย ถ้าใครไม่มีเม็ดบ๊วยก็ใส่เกลือเล็กน้อย และตามด้วยน้ำมะกอกฝรั่ง ตกแต่งด้วยใบมิ้นท์หรือใบสะระแหน่เพื่อความสวยงาม ก่อนดื่มก็คนส่วนผสมเล็กน้อย เพื่อให้บ๊วยและน้ำผึ้งผสมผสานกับน้ำมะกอกจะได้อร่อยนะคะ ง่ายๆลองทำตามดูนะคะ เพียงเท่านี้ก็พร้อมดื่มได้เลยค่ะ